มาลุยกันเลย
นี่มันจะมันจะลงตัวนี้แหละ
ฮะ
นี่มันลงตัวนี้เนี่ย ตัวนี้
ลงไหน
รถมันจะลงตัวนี้
ไม่อยู่แค่นี้เอาไม่อยู่หรอก
นะ ไม่ถ้า รถรถเกี่ยวมันมันจะลงตัวนี้ หรือเปล่า แต่ตรงนี้ดูดิ เรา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 ดึงขึ้นหักนะ เราดึงหักไม่ไม่ได้ เราดึงงัดมาอย่างนี้มันไม่ขึ้นหรอก ต้องดึงนู่นฝั่งนู่น
ดูตรงนู้นก็ต่อ
อ๋อเออต่อดึงฝั่งนู้น มันมีเหล็กอยู่เด้อ ดึงฝั่งนู้น เอากล้องออก
โอ้บดแดงนี่แม่ กัดอยู่นั่นเลย
ดึงดึงทางนี้เหมือนเราดึงรถไถวันนั้นน่ะงัดอย่างนั้นเลย นี่งัดใส่โฟนเลย
อันนี้ อันนี้มันไม่มีอะไรติดนะ
ฮะ
มันไม่ได้ติดกตอติดอะไรนะ
แต่มันมันไม่ตรงไง รถมันไม่ตรงไง
ดึงยาวไม่มีแรงนะตา
ฮะ
ดึงยาวมากไม่มีแรงดึงนะ
ลองดูก่อนเนี่ย
ก็ไม่ลองดึงใกล้ๆก่อน
เอารับใกล้ๆก่อนก็เอา ว่าไป
<laughs> ยังไม่ลองเลยจะไปแล้ว ถอยมาหน่อยนึง ถอยมานิดนึงเอกเอกเอก
เอา
พอพอ
มีเครื่องช่วยเลยเด้อ
ฮะ
มีเครื่องช่วยด้วย มีเครื่องช่วยด้วย ตึงแล้วเนาะตึงโอ้ตึง นี่หลักมันเนาะ นี่หลักที่ใส่นี่ นั่นอันนั้นไม่อยู่หรอก ของตะมืน อันนั้นหักแตกหมดเลย ไอตัว ไอตัว ที่เราเคยว่าที่มันพันข้ามไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
ไอตัวยืนอ่ะ
เอามันทำไมแตก
แตกหมดเลยของตะมืน
พันกว่าบาท
เออ
มาดูคลิปเจอแบบเรา เปลี่ยนสกรูนอนสกรูยืน สุดท้ายโซ่ขาด <laughs> ช่างบอกว่าแม่งเอ้ยตกมาตายเขาว่า
ตกมาตายเหมือนเรา
เออเพราะว่าผมคิดในใจว่ากูโดนมาแล้ว
<laughs> กูโดนมาแล้ว
ช่างลื้อเอาเปลี่ยนของเขาหมดเลยนะเหมือนเราเลย
<laughs>
แม่งเอ้ยตกมาตายเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนสกูเหมือนกันหมอเปลี่ยนไม้เหมือนกันหมอ
เหมือนกันแต่ไอ้โซ่ขาดนั่นแหละไปกองก็เยาะอยู่ข้างๆอะ ผมว่าโอ๊ยกูเจอมาแล้ว
<laughs> ไปเจอมาแล้ว
ช่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะมั่วเลยนะเปลี่ยนเปลี่ยน
ช่างถอดหมดเลย
เปลี่ยนหมดเลยกูนอนกูยืนก็ไม่หายเพราะว่า
เอ้ย
เป็นขี้หมาเดิมๆ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมามามา โอ้โอ้ พอเลยพอเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยดีใจดีใจ โอ้ย
โละว่างวะ
โอ้ยโอ้ย
เออ บอกแล้วมันไม่หนักเท่าไหร่ ขึ้นครับโอ้โหเกือบมันนี่ คูโบต้า
ยอดยอด
นะ